เรามาดูกันที่ Mitsubishi Triton กันคันนี้ 2020 เนาะ Triton 2020 คันนี้เห็นเขาบอกว่า 2022 เหรอ เออ Triton 2022 นะคะ เขาบอกว่าไมล์นี่แค่ 3,000 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่ Ae Autocar นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่เนาะพนัสนิคมชลบุรีและวันนี้แดดแรงสุดๆ มีรถมาลงด้วยกันนะคะ2เทรลเลอร์ 11 คัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีคันไหนบ้างนะคะ พบกันเลยคันแรกนะคะเป็น Isuzu Blue Power 4 ประตูนะคะ แคป 4 ปี 2017 นะคะคันนี้ทำซิ่งมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดทรงลงล้อให้ยังไม่ได้ล้อที่สวยนะ เดี๋ยวจัดทรงล้อให้นะคะ ต่อมา เรามาดูกันที่ Mitsubishi Triton กันคันนี้ 2020 เนาะ Triton 2020 คันนี้เห็นเขาบอกว่า 2022 เหรอ เออ Triton 2022 นะคะ เขาบอกว่าไมล์นี่แค่ 3,000 เองนะคะ ไมล์ 3,000 โลเอง เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงลงล้อกัน แต่สำหรับลูกค้าที่อยากได้ล้อเดิมเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็แจ้งเซลล์กันได้เลย นะคะ ของเราก็มี ดอกเบี้ยถูกแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดเนี่ย7ปี 84 งวดเลย และออกรถได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูคันนี้กัน คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1,800 นะ 1.8 TRD Sportivo ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น TRD เนี่ยราคาเขาก็จะสูงกว่าตัวธรรมดาขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดู Jazz GK คือวันนี้เราก็มีแจ๊สมาหลายคันพอสมควร มีแจ๊สมาหลายคัน 1 2 3 คันมั้งนะคะ เป็น GK ทั้งหมดเลย ปี 18 ค่ะ คันนี้ปี 18 เดี๋ยวเราก็จะมา ล้างเตรียมขายให้ลูกค้าชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นสดๆเลยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์แล้วก็มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ ต่อมาคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ 2022 4 ประตูนะคะแคป 4 คือรถเราอ่ะไมล์น้อยทุกคันแล้วก็รับประกันไมล์แท้ด้วยนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ คือรับประกันออกมาจากที่เราซื้อรถแล้วนะคะ แล้วก็มารับประกันกับเราอีกทีว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ ต่อมาคันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max 2020 นะคะ เป็น 4 ประตูเหมือนกัน คือวันนี้มี 4 ประตูมาลง ทั้งหมดเลยมีแคปอยู่คันเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น 2020 เหมือนกัน Isuzu 2020 4 ประตูนะคะ ของเราเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัว S นะคะ LDA นะคะ ไปถึง Z Z Prestige Z VGS อะไรเนี่ยเรามี เยอะมากเลยนะคะ ที่เต็นท์เนี่ย ก็คือสามารถเลือกสรรได้เลยว่าอยากได้รุ่นย่อยไหนอะไรแบบนี้ คันนี้นะคะก็มีฝาคาร์บอนมาแล้ว แต่ว่าก็จะเลอะฝุ่นนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างนะคะ แล้วก็จัดทรงทำขายให้ลูกค้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Honda Jazz GK นะคะ เป็นล้อเดิมโรงงาน ใครอยากได้ล้อซิ่งล้อแต่งแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็คันนู้นก็เพิ่งมาใช่ปะ2020 Highlander นะคะ Highlander เนี่ยเป็นตัวสูง ใครอยากทำยีราฟแคระก็ได้ หรือว่าใครอยากทำตัวเตี้ย ใครอยากได้ตัวเตี้ยที่เป็นเตี้ยอยู่แล้วอ่ะ ก็มีนะคะ หรือจะเป็น Highlander เลยก็มีเหมือนกัน เราพร้อมบริการลูกค้านะคะ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนออกรถได้ทุกอาชีพ ใช้เงินออกรถเพียง 6 บาทนะคะ ฟรีประกันภัยภาษีพรบค่าจัดค่าโอนให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากต่อภาษีพรบประจำปีมาแจ้งที่เราได้เลยนะคะ มีบริการต่อภาษีพรบแล้วก็มีต่อประกันด้วยนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนลักษณะรถนะคะ เสริมแหนบเพลาลอยลงเล่มให้นะคะ ใครที่ไปที่ไหนแล้วถ้าคิดว่าทำที่อื่นยากแล้วมาที่เราเดี๋ยวเราจัดการให้หมดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝาก Ae Autocar ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ